ณ ป่าผืนใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงเสียดฟ้า อากาศที่แสนสดใส และกลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์ มีกระรอกน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าปุยฝ้าย ปุยฝ้ายเป็นกระรอกที่ร่าเริง ช่างสงสัย และชอบสำรวจสิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ วันหนึ่ง ปุยฝ้ายบังเอิญได้ยินเสียงเล่าเรื่องจากนกแก้วจอมพูดมาก ที่กำลังคุยกับเพื่อนๆว่า ป่าหิมพานต์น่ะ มีต้นมะม่วงวิเศษ ที่ออกผลสีทองอร่าง แถมมีรสชาติหวานหอม เกินกว่ามะม่วงใดบนโลกใบนี้เลยนะ เมื่อได้ยินดังนั้น ดวงตากลมโตของปุยฝ้ายก็เป็นประกายด้วยความตื่นเต้น ปุยฝ้ายตัดสินใจที่จะออกเดินทางตามหามะม่วงวิเศษในป่าหิมพานต์ทันที แต่ยายกระรอกเฒ่าผู้ผ่านโลกมามาก ก็เตือนปุยฝ้ายว่า ปุยฝ้ายเอ๋ย ทางไปป่าหิมพานต์นั้นไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะลูก มีอันตรายมากมาย แถมยังมีสัตว์เกเรเจ้าเล่ห์ซ่อนอยู่ด้วย แต่ด้วยความมุ่งมั่นและอยากรู้ ปุยฝ้ายก็พยักหน้าและบอกว่า หนูไม่กลัวหรอกค่ะยาย หนูอยากลิ้มลองมะม่วงวิเศษนั่นจริง ๆ ปุยฝ้ายเริ่มออกเดินทางอย่างกล้าหาญ ระหว่างทางเจอแม่น้ำเชี่ยวที่ต้องใช้ความพยายามปีนป่ายก้อนหินใหญ่ข้ามไป เจอทางแยกที่วกวนจนเกือบหลงทาง และเจอพายุฝนลูกใหญ่ที่ทำให้ต้องหลบใต้โพรงไม้ แต่ปุยฝ้ายไม่เคยท้อถอย ทุกครั้งที่รู้สึกเหนื่อย ก็นึกถึงรอยยิ้มของยายกระรอกเฒ่า และรสชาติของมะม่วงวิเศษที่รออยู่ข้างหน้า วันหนึ่ง ปุยฝ้ายได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อเดินตามเสียงไป ก็พบกับลูกนกหวีดตัวหนึ่ง ที่ปีกหักตกลงมาจากรัง ปุยฝ้ายไม่รีรอที่จะช่วยเหลือ พยายามใช้ใบไม้มาทำเป็นเฝือกให้ลูกนก และแบ่งอาหารที่พกมาให้ ลูกนกหวีดซาบซึ้งใจมาก และจำปุยฝ้ายได้ในทันที สุดท้าย ปุยฝ้ายก็เดินทางมาถึงป่าหิมพานต์จนได้ ที่นั่นมีต้นมะม่วงวิเศษสูงใหญ่ ตระหง่านอยู่กลางป่า ผลมะม่วงสีทองอร่ามเต็มต้น ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณ ปุยฝ้ายปีนขึ้นไปเด็ดมะม่วงลูกหนึ่งมาชิม รสชาติหวานหอม ละมุนลิ้นอย่างที่ไม่เคยได้ลิ้มลองมาก่อน ในขณะที่กำลังเพลิดเพลินกับมะม่วงวิเศษ จู่ๆ ก็มีพญานาคตัวใหญ่โผล่มาขวางทาง พญานาคตัวนั้นมีท่าทางดุร้าย และบอกว่า เจ้ากระรอกน้อย เจ้าเข้ามารบกวนถิ่นของข้า มะม่วงนี้เป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว ปุยฝ้ายตกใจมาก แต่ก็พยายามรวบรวมความกล้าพูดว่า ท่านพญานาค มะม่วงนี้งดงามเหลือเกิน ข้าเพียงแค่อยากลิ้มลองรสชาติเท่านั้น ข้าไม่ได้มีเจตนาร้าย ในขณะที่สถานการณ์เริ่มตึงเครียด ลูกนกหวีดที่ปุยฝ้ายเคยช่วยไว้ ก็บินมาเกาะที่ไหล่ของพญานาค แล้วกระซิบอะไรบางอย่าง พญานาคฟังแล้วก็เงียบไปพักหนึ่ง สีหน้าเริ่มอ่อนลงและพูดว่า เจ้าคือกระรอกที่ช่วยชีวิตหลานของข้าไว้นี่เอง ข้าต้องขอโทษด้วยที่เข้าใจผิด เจ้าสามารถเด็ดมะม่วงไปกินได้เท่าที่เจ้าต้องการ ปุยฝ้ายยิ้มด้วยความดีใจ และแบ่งมะม่วงวิเศษให้พญานาคและลูกนกได้ลิ้มลองด้วยกัน พญานาคยิ้มอย่างมีความสุข และชื่นชมในความกล้าหาญและความมีน้ำใจของปุยฝ้าย เจ้ากระรอกน้อย เจ้าเห็นไหมว่า การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนนั้น ย่อมนำพาความสุขและความดีงามมาสู่ตัวเราเสมอ ปุยฝ้ายเดินทางกลับบ้านพร้อมกับความสุขในหัวใจ ไม่ใช่เพียงเพราะได้ลิ้มรสมะม่วงวิเศษ แต่เพราะได้เรียนรู้ว่า การที่เรามีความมุ่งมั่น พยายาม ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และที่สำคัญที่สุดคือ การเป็นคนดี มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น สิ่งเหล่านี้ต่างหากคือรางวัลที่มีค่าที่สุดในการผจญภัยในชีวิตของเรา และตั้งแต่นั้น ปุยฝ้ายก็กลายเป็นกระรอกที่เปี่ยมด้วยความสุข และเป็นที่รักของสัตว์ทุกตัวในป่าตลอดไป